แล้วนะ
อืม
ให้เวลากี่นาที
ไม่ดูอ่ะลืมลืมลืม
อ่ะจับเวลาหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเหรอ
จับเวลาหนึ่งนาที
อ่ะ
เริ่ม
ตักเลย
อยู่ไหนวะ
ตักเลยมาเออ นั่นแหละ
ตะตึงตึง
ตักเลยนะ
ตะตึงตึง
นั่นแหละ
ตะตึงตึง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 
โกยขึ้นไป
เอ็ง
ตะตึงตึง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 ตะตึงอวยตะตึงอวยตะตึงอวย
ทำไมอาม่าเก่งวะ อาม่าเก่งมากเลยอะ
อาม่าเปลี่ยนมุมมั่งมาเปลี่ยนมุม
ไอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนกมันตกใจหมดแล้ว
กี่นาทีแล้ว
มันตกใจเสียงปินอ่ะ
หมดเวลายัง
ฮะสิบเก้าวิยังยังไม่หมดเวลาเลยอุ้ยจะหมดโต๊ะแล้วไปเบาๆใจเย็น
อาม่าเปลี่ยนมุม
สิบสามสิบเก้าแปด
เร็วเร็ว
เจ็ด หก
โอ๊ย
สี่
โอ๊
สาม
ย
สองหนึ่งหมดเวลา
เวลา